เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย ศูนย์เต้านม โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หากตรวจพบมะเร็งเต้านมและอยู่ในขั้นที่รักษาไม่หายคือระยะที่สี่หรือระยะสุดท้ายของโรคทางการแพทย์มีการรักษาสำหรับผู้ป่วยเหล่านี้อย่างไรบ้าง การรักษาสำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้ายของโรคคือระยะที่สี่คือมีการลามของมะเร็งเต้านมไปอวัยวะอื่นเช่นปอดตับกระดูกสมองแล้ว การรักษาทางการแพทย์จะเน้นในเรื่องของการให้ยาเคมีบำบัดหรือยาคีโมเป็นหลัก ส่วนการรักษาเฉพาะที่คือการผ่าตัดและการฉายแสงจะให้เป็นกรณีกรณีไปคือในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการเท่านั้นเช่นถ้ามีก้อนที่เต้านมและเป็นก้อนมะเร็งและมีการลามไปที่ปอดที่ตับแล้วก้อนมะเร็งเต้านมนั้นอาจจะ ผ่าตัดก็ได้หรือไม่ผ่าตัดก็ได้จะผ่าเมื่อมีอาการเช่นก้อนมันใหญ่มากจนทำให้เกิดอาการปวดเต้านมหรือปะทุมาตรงผิวหนังเป็นแผลเป็นผื่นเรื้อรังทำให้คนไข้มีอาการเจ็บแสบเราก็จะทำการผ่าตัดเต้านมออกในกรณีนั้นคือกรณีที่มีอาการส่วนถ้าไม่มีอาการเนี่ยเราก็จะเน้นการรักษาโดยการให้ยาเป็นหลักครับ
เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย นายแพทย์ฐาปนัสม์ ลิขิตมาศกุล ศัลยแพทย์เต้านม ศูนย์เต้านม โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า